สวัสดีครับ วัยรุ่น FiveM แล้วกันนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนแก้ไขอะไรง่าย ๆนะครับ มันไม่ให้เราเข้าเซิร์ฟหรือว่าเข้าไปแล้วเด้งนะครับผม มันบอกว่าคุณไม่ได้ตั้ง Canary นะครับผม อันนี้นะ มันก็เด้ง โอเคครับ วิธีก็ง่ายๆนะผมก็เข้าไปในเกมนะครับผมนะ จากนั้นครับให้คุณไปกดที่ settings ตรงนี้กดเข้าไปนะครับผม ให้คุณเลือก update channel ตรงนี้เป็น latest ตรงนี้นะผม อ่า พอกด close ปุ๊บ มันบอกว่าในการใช้คำสั่งเนี่ย คุณจะต้องปิดเกมแล้วเข้าใหม่ก่อนนะผม จากนั้นมันก็จะเปลี่ยนให้ หรือว่ามันอาจจะเกิดการอัปเดต อ่า สังเกตไหมครับ อ่า มันจะดาวน์โหลดข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะผม แล้วก็อันเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นคุณก็เข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับ ปัญหานี้ก็จะหายไปนะครับผม นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับผม มา analyzing game data แล้วก็ we are getting there นะครับ มาเรียบร้อยนะครับผม อ่า ก็จบข่าวนะ วิธีนี้ง่ายมากนะครับผม หลายๆคนอาจจะไม่รู้ อ่า ก็ง่ายๆนะผม โอเค แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ